สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกๆคน วันนี้ยายนวย มาเย็นเลยมาทำคลิป คุยกับเพื่อนๆ และมีบอนสีมาให้เพื่อนๆได้ชม ยายนวยแยกหน่อบอนสีต้นนี้ไว้ได้2ต้น แล้ววันนี้ยายนวยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อเพื่อนๆชอบนะ ต้นนี้คือ เทพคีรี บอนกาบนะเพื่อนๆทุกคน บอนกาบเทพคีรี เป็นบอนกาบที่มีแข้งอะแต่บางครั้งนี่คือแข้งของเขา แต่บางครั้ง แข้งเขาก็จะหลุดนะเพื่อนๆทุกคน ต้นนี้คือเทพคีรี สวยมากๆ สวย แต่ไม่ใช่อยู่ใน จำพวกบอนเก่าบอนโบราณนะ เทพคีรีนี่ก็คือบอนใหม่นี่แหละ บอนใหม่ แต่บอนมีแข้ง บอนกาบมีแข้ง แล้วสวย ใบเขาสวยมากเลย ต้นนี้ มันมีหน่ออยู่2หน่อ มี2หน่อ แล้วยายนวยแยกมาได้ เป็นเดือนแล้ว รู้สึกว่าเป็นเดือนแล้ว ช่วงที่ยายนวยแยกแล้วก็ยายนวยก็ทำคลิปนะ ช่วงนั้นนะ เทพคีรีเนี่ย ตอนนี้เขารัดดียายนวยก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อเพื่อนๆชอบและสนใจ ถ้าอยากได้ ยายนวยจะเอามาแบ่งเพื่อนๆนะ ต้นนี้ยายนวยชำอยู่ในกระถาง6นะ ก็มีหน่อเนี่ย2หน่อ มันมีหน่อใหญ่กับหน่อเล็ก หน่อเนี้ยหน่อใหญ่ ยายนวยก็ชำอยู่ในกระถาง6แล้ว ต้นนี้คือหน่อเล็ก ยายนวยก็เลยทำใส่กระถาง4นะ แต่พอ เขารัดดีแล้วอะไรดีแล้ว เขาโตทันกันนะเนี่ย 2ต้นนี้โตทันกันเลยอะ ยายนวยก็ว่าจะมาอัพใส่กระถาง6ให้เท่ากัน เพื่อให้ รากเขาหาอาหารได้ดีนะ ถ้าไม้อยู่ในกระถาง4คือเหมือนเขาจำกัด ดิน แล้วก็รากก็หาอาหารได้ไม่เยอะนะ ผิดกับต้นนี้นะ ต้นนี้เขาอยู่ในกระถาง6เขาก็รัด หาอาหารได้เก่งแล้วใบเขาเนี่ย กัดสีแดง แดงเท่าแม่แล้วอะ แดงเท่าต้นแม่แล้วนะ เทพคีรีนี่เป็นบอนกาบที่สวยนะเพื่อนๆ แล้วก็ใบแข็ง ใบแข็ง ก้านใบก็แข็งเนี่ย ก้านใบก็แข็ง แล้วใบก็แข็งหนา เขาเป็นบอน ออกแนวป้ายๆเปรอะๆนะ เปรอะๆผสมภาษีกันสารไอ้สีในใบเขาอะผสม กันหลายๆสีก็ มันเป็นเหมือนบอน เหมือนอะไรล่ะ เขาเรียกไง ก็ลายวินเทจน่ะ สวย สวยคือ นี่ยายนวยเลี้ยงนอกตู้นะ บอนต้นเนี้ย ยายนวยเลี้ยงอยู่นอกตู้ คือเขารับเนี่ย เลยยายนวยเลี้ยงกับเนี่ยใต้ต้นไม้ ในสวนของยายนวยประเภทนี้แหละ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่มีใบหนา ก้านใบแข็ง เขาก็ทนต่อฝน เมื่อวานก็โดนฝน เขาก็ทน เรียกว่าทนต่อฝน ทนต่อลม เพราะเนี่ยดู โยกเขายังไม่ค่อยจะโยกเลย แต่อันนี้ยายนวยหาม เชือกคล้องค้ำเขาเพื่อไม่ให้ทรงใบเขาแบะนะ เนี่ยยายนวยมีมาแบ่ง2ต้น ถ้าหากเพื่อนๆ เห็นความสวยหรือว่ายังไม่มี เห็นต้นแบบที่ยายนวยนำมาทำคลิป อยากได้ ยายนวยก็พร้อมแบ่งนะ ต้นละ60 บาท อันเนี้ยยายนวยตั้งใจจะเอามาเปลี่ยนอัพเป็นกระถาง6เพื่อให้เขาลากเขาหาอาหารได้ดีกว่านี้ เพราะว่า ถ้าอยู่ในกระถาง4ดินเขามันจะจำกัด แล้วรากก็เหมือนจะจำกัดพื้นที่หากินนะ ยายนวยก็จะอัพเป็นกระถาง6แต่ถ้ามีเพื่อนๆรับ ไม้กระถาง4เนี่ย เราจะส่งได้ง่าย แพ็คได้ดี แล้วก็ แบบว่าไงล่ะ ต้นมันไม่ทันได้สูงอะไรประมาณนี้ ความ เสียหายในด้านการส่งก็ไม่มีนะ จะเป็นไม้ที่ว่าสมบูรณ์ในการส่งอะ อันนี้2ต้นเนี่ยยายนวย ถ้ามีใครรับนะ ยายนวยแบ่ง ต้นละ60 บาท เป็นบอน แยกหน่อนะ เนี่ย2ต้นเนี่ยเป็นไม้หน่อ แยกมาจากต้นแม่เขาเนี่ย ต้นแม่เขากำลังกัดสีสวยเลย เดี๋ยวถ้าเขา เจออากาศที่เย็นกว่านี้สักหน่อยนะ สีเขาจะแจ่มเลยแหละ สีเขาจะจัดเข้มเลยแหละ เพราะว่าเป็นไม้ที่ ให้สีสวยอะ แล้วก็ใบหนา ยายนวยถึงได้เอาลูกมาให้เพื่อนๆได้ชม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักยายนวยมานะ ต้นละ60 บาท ค่าส่ง กระถาง ถ้ารับกระถางหนึ่งก็มีค่าส่ง50 บาทนะ เพื่อนๆก็คือตก ต้นละ110 บาทพร้อมส่งว่างั้นเถอะ แต่ถ้ารับรวมๆกันเป็น2กระถาง ถ้าไม้ กระถางเล็กอย่างเงี้ย3กระถางยายนวยก็ขอ ถ้ารับ3กระถางนะ ใส่ไปได้ในกล่องเดียวกันนะ คือยายนวย ขอค่าส่ง70 บาทได้ นี่ยายนวยมีลูกไม้มาต้นหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชม ลูกไม้เพาะเมล็ดของยายนวยนะ ที่ยายนวยทำคลิปนี่ นี่ต้นพี่ ที่ยายนวยทำคลิปที่แล้วอะก็ยังไม่มีคนรับนะต้นลูกไม้ต้นนี้คือเขาไม่มีชื่อเป็นลูกไม้ยังไม่มีคนรับ เนี่ยนี่คือต้นพี่แต่นี่ยายนวยไปค้นต้นลูกต้นน้องไม่ใช่ต้นลูกต้นน้อง คือไม้เมล็ดนั่นนะ เราชำไว้การเจริญเติบโตของเขาแต่ละต้นนะ มันจะไม่เสมอกันนะ อันนี้ ยายนวยเพาะเม็ดแล้วก็มาชำ ไว้ในกระถางใหม่ๆก็ไล่จากกระถาง4กระถาง6ไปเนี่ยอันนี้อยู่ในกระถาง8แล้วเนี่ย ยายนวยก็แบ่ง100เนี่ย เขาเป็นลูกไม้ที่ขึ้นเม็ดได้สวยมากเลย ในกระถางนี่มีรู้สึกว่าจะมีอยู่หลายต้นเลยนะ ลูกไม้และต้นนี้ก็คือต้นน้องเขาเนี่ย เขาเกิดพร้อมกันเลยนะแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นมันไม่เหมือนกัน วันนี้ยายนวยมา ก็ไปหาเค้นมา เจอต้นนี้เขาเนี่ยเขายุบไปแล้วนะเนี่ย ลูกไม้เนี่ยยุบแล้วขึ้นมาใหม่ รู้สึกว่าใบนี้ จะออกป้ายๆด้วยซ้ำไป จะออกป้ายๆด้วยซ้ำไป อันนี้ถ้าใครรับนะ ยายนวยก็ขอ60 บาทเหมือนกันเนี่ยลูกไม้ต้นนี้อันนี้ต้นพี่ ยายนวยขอ100กระถางใหญ่แต่ต้นนี้สวยสวยรู้สึกว่าจะออกแนวป้ายมาแนวป้ายเหลืองๆ วันนี้ยายนวยนำไม้มาให้ชม ไม่มีมากมี3กระถางเพราะว่าไม้ของยายนวยจะแยกหน่อแต่ถ้าไม้เพาะเมล็ดนะพี่น้องเอ้ย ช้าเป็นปีนะเนี่ย ไม้ต้นนี้ยายนวยเพาะมาเป็นปีแล้วนะ กว่าจะใหญ่โตต้นนี้ก็คือพร้อมกัน ไม้ฝักเดียวกันแต่เขาไม่โต เขาไม่โต อันนี้คือเขาโต และพร้อมที่พอเขาอยู่ในกระถางใหญ่ด้วยรากเขาก็หาอาหารได้ดี แต่ต้นนี้ยายนวยก็ แยกชำไว้ในกระถาง4นะแล้วเขายุบไปเนี่ยต้นนี้ยุบไปแล้วเขาเกิดขึ้นมาใหม่ ใบเขาสวยออกจากป้ายต้นนี้ยายนวยแบ่ง60 บาทนะ หากเพื่อนๆ สนใจก็ทักยายนวยมา อันนี้ก็60 บาทเนี่ย เทพคีรี บอนกาบมีแข้งอันนี้ยังมีแข้งให้ชมเลยเนี่ยเพื่อนๆทุกคน กัดใบได้สวยมากเลย ยายนวยต้องขอจบคลิปก่อนนะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีจ้า